ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำสตูดิโอ อะไรทำให้กูเป็นมือระเบิดที่ดีอย่างนั้นนะก็ถ้ากูเป็นมือระเบิดที่กากกูคงไม่ได้มานั่งพล่ามอยู่ที่นี่กับมึงหรอกใช่ไหม ลอยกันเลย พวกมึงทุกตัวไปคุยกับรากมะม่วงซะ สายไฟไขว้หนึ่งเส้นโพแทสเซียมคลอเรตอีกนิดหน่อยแล้วพอเรากระตุกมันก็ระเบิดตูม พอตาฉันหายไปฉันเป็นไอ้ดำสกอตติสตาเดียว พวกมันแม่ง มากกว่าที่กูเป็นแบบนี้อีก เพราะงั้นพวกมึงคงภูมิใจในตัวเองมากเลยใช่ไหม มั่นใจมากสินะ ที่บนใบหน้าอันเกลี้ยงเกลาของพวกมึงมีตาครบสองข้าง งั้นก็เสนอหน้าเข้ามาสิวะกูกำลังรอพวกมึงพร้อมกับกลิ่นกำมะถันนั้นหอมหวานกูจะเป็นนักเล่านิทานนองเลือด พร้อมฉากจบเลือดสาดอันแสนรันทด ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้พวกแม่งของตัวประกอบพวกมึงกลับเข้าไปใหม่ในนรกเว้ย